สวัสดีครับมาดูคู่มวยนะครับพร้อมฟอร์มหลังศึกมวยไทยเจ็ดสีประจำวันอาทิตย์ที่ห้ากรกฎาคมสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ดนะครับ ศึกมวยไทยเจ็ดสีนะครับถ่ายทอดสดตรงจากนะครับเวทีวิกหมอชิดนะครับสนามมวยช่องเจ็ดสีเริ่มถ่ายทอดสดเวลา สิบสามนาฬิกาตรงนะครับมาดูเลยครับคู่ที่หนึ่งครับเปิดหัวรายการศึกมวยไทยเจ็ดสีเป็นการพบกันระหว่างทางด้านฝ่ายแดง ก็เป็นทางด้านตีเล็กราชานนท์นะครับพบน้ำเงินเหล็กไหล เอ็ม ยู เดนนะครับหรือว่าเหล็กไหลชอประดิษฐ์เดิมครับตัวเดียวกันครับคู่นี้จะต่อยกันที่พิกัดหนึ่งร้อยสิบหกปอนด์คู่ที่สองครับคู่ค้ำของรายการศึกมวยไทยเจ็ดสีเป็นการพบกันระหว่างทางด้านฝ่ายแดงก็เป็นสอนชัยสอยิ่งเจริญการช่างนะครับมวยทีมงานเจ้าบ้านหน้าเสือคนจัดครับพบน้ำเงินนะครับกุมารเงินลูกมะขามหวานนะครับ คู่นี้นะครับจะต่อยกันที่พิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดปอนด์นะครับเป็นคู่ค้ำศึกมวยไทยเจ็ดสีนะครับเคยผัดแพ้ผัดชนะกันมาคนละหนึ่งครั้งนะครับคู่ค้ำครับ คู่ที่สามครับรองคู่เอกนะครับศึกมวยไทยเจ็ดสีเป็นการพบกันระหว่างทางด้านฝ่ายแดงก็เป็นสึนามิจอชัยวัฒน์นะครับหายไปจากจอตู้นี่นานพอสมควรนะครับ พบทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับก็เป็นวินัยเล็กป๋องไฟฟ้านะครับคู่นี้จะต่อยกันที่พิกัดหนึ่งร้อยสี่สิบปอนด์เป็นรองคู่เอกศึกมวยไทยเจ็ดสีครับมาดูคู่ที่สี่ครับคู่เอกนำรายการศึกมวยไทยเจ็ดสีเป็นการป้องกันแชมป์รุ่นซูเปอร์เวนเตอร์เวทนะครับของเวทีมวยช่องเจ็ดสีนะครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านฝ่ายแดงก็เป็นโชคซากามินะครับพบน้ำเงินนะครับนพกิจกกัมปนาทคู่นี้นะครับจะต่อยกันที่พิกัดหนึ่งร้อยสี่สิบแปดปอนด์นะครับเป็นคู่เอกนำรายการศึกมวยไทยเจ็ดสีนะครับเป็นการป้องกันแชมป์นะครับเป็นการป้องกันแชมป์ นะครับคู่มวยนะครับอาจมีการปรับเปลี่ยนได้ตลอดเวลาครับ มาดูมวยคู่ที่หนึ่งนะครับคู่เปิดหัวรายการศึกมวยไทยเจ็ดสีนะครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านฝ่ายแดงก็เป็นทางด้านตีเล็กราชานนท์นะครับพบทางด้านฝ่ายน้ำเงินก็เป็นเหล็กไหลเอ็มยูเดนนะครับหรือว่าเหล็กไหลชอประดิษฐ์เดิมนะครับตัวเดียวกันครับคู่นี้จะต่อยกันที่พิกัดหนึ่งร้อยสิบหกปอนด์ครับเปิดหัวรายการศึกมวยไทยเจ็ดสีครับ มาดูมวยคู่ที่หนึ่งนะครับเปิดหัวรายการศึกมวยไทยเจ็ดสีนะครับมาดูแดงก่อนเลยนะครับแดงก็เป็นตีเล็กราชานนท์นะครับ เป็นมวยประเภทนะครับจังหวะฝีมือครบเครื่อง ไอ คิว มวยดีครับสมองมวยดีดักเตะดักแทงนะครับดักสาดแข้งแทงเข่าครับถือว่า ทำได้สวยนะครับเป็นลูกถนัดนะครับวงในนี่มีไล่แขนนะครับขวางหน้าปั้มตีเหนียวแน่นแข็งแรงนะครับ เบียดเสียดเสียดสีกันไปแล้วนี่ระยะท้ายๆนะครับยังดูว่าเป็นรองคู่ต่อสู้นะครับสามฟอร์มหลังนี่มีชนะคะแนนคมสอนเจ้าท่าเรทองเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ที่สนามมวยลุมพินีชนะคะแนนนันทวัชชรุ่งโรจน์เมื่อวันที่ สิบแปด มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ที่สนามมวยลุมพินี ครั้งสุดท้ายครับไปแพ้คะแนนให้กับธนูทองเกียรติเจริญชัยเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ที่สนามมวยลุมพินีครับ มาดูทางด้านคู่ชกนะครับฝ่ายน้ำเงินก็เป็นทางด้านเหล็กไหลนะครับ เอ็ม ยู เดนหรือว่าเหล็กไหลชอประดิษฐ์เดิมนะครับตัวเดียวครับเป็นมวยซ้ายนะครับสูงยาวเข่าแหลมแทงเจ็บครับจังหวะฝีมือดีครบเครื่องครับ ไอ คิว สมองมวยดี วงในนะครับไล่แขนปั้มรัดมัดตีเหนียวแน่นนะครับแข็งแกร่งแข็งแรงการยืนระยะปลายๆนี่ดูว่าน่าจะมั่นคงกว่าทางด้านคู่ชกนะครับจังหวะฝีมือดีครับผิวโตดีนะครับสาดแข้งแทงเข่าดักเตะดักแทงครับเป็นมวยรูปร่างนะครับช่วงชกสูงยาวใหญ่กว่าครับ เข่าในเหนียวแน่นแข็งแรงเป็นมวยซ้ายครับฝีมือดีเตะซ้ายต่อยซ้ายครับวงในไล่แขนปั้มตีเหนียวแน่นครับการยืนระยะปลายๆนี่ดูว่าน่าจะดีกว่านะครับสามฟอร์มหลังมีแพ้คะแนนขุนพันเกียรติเจริญชัยเมื่อวันที่สี่มกราคมสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ดที่จังหวัดสตูล ชนะคะแนนสายรุ้งสอชัยเจริญเมื่อวันที่สองกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ดที่จังหวัดภูเก็ต ครั้งสุดท้ายไปชนะคะแนนฟ้าหลวงสุวิทย์ยิมเมื่อวันที่หกเมษายนสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ดที่จังหวัดตรังครับ มาดูมวยคู่ที่สองนะครับของการถ่ายทอดสดศึกมวยไทยเจ็ดสีครับซึ่งถือว่าเป็นคู่ค้ำของรายการนะครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านฝ่ายแดงก็เป็นสอนชัยสอยิ่งเจริญการช่างครับซ้อมเกียรติเพชรครับได้เปรียบหน้าเสือเจ้าบ้านทีมงานคนจัดครับพบฝ่ายน้ำเงินนะครับก็เป็นทางด้านกุมารเงินลูกมะขามหวานนะครับ หรือว่ากุมารเงินเกียรติสมบูรณ์ตัวเดียวกันครับคู่นี้จะต่อยกันที่พิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดปอนด์ครับเคยผลัดแพ้ผลัดชนะกันมาคนละหนึ่งครั้งนะครับ มาดูมวยคู่ที่สองนะครับของการถ่ายทอดสดศึกมวยไทยเจ็ดสีนะครับซึ่งถือว่าเป็นคู่ค้ำนะครับของรายการศึกมวยไทยเจ็ดสีครับมาดูแดงก่อนเลยครับแดงก็เป็นทางด้านสอนชัยสอยิ่งเจริญการช่างครับซ้อมเกียรติเพชรได้เปรียบหน้าเสือเจ้าบ้านทีมงานคนจัดครับเป็นมวยประเภทสูงยาวนะครับเข่าแหลมเข่าแหลมแทงเจ็บนะครับเชิงดีครับเดินจับในนะครับแข็งแรงเหนียวแน่นนะครับคล้องคอเด้งแทงรุนแรงครับศอกคมอาวุธครบเครื่องครับฝีมือดีครับแต่ดูว่าทรงมวยนี่ไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับทรงมวยนี่ไม่ค่อยงามนะครับเป็นมวยค่อนข้างที่จะไม่ค่อยใช้สมองเท่าไหร่นะครับใช้แต่กำลังครับไม่ค่อยมีปัญญาครับพูดง่ายๆครับหลักเหลี่ยม ไอ คิว มวยนี่ดูว่าเป็นรองคู่ต่อสู้ครับวงในปั้มตีเหนียวแน่นแข็งแรงครับได้เปรียบสภาพแวดล้อมครับหน้าเสือเจ้าบ้านคนจัดครับสามฟอร์มหลังมีแพ้คะแนนกวางเงินมราชภัฏหมู่บ้านจอมบึงเมื่อวันที่ยี่สิบสามกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ดที่ช่องเจ็ดสีแพ้คะแนนกุมารเงินลูกมะขามหวานเมื่อวันที่หกเมษายนสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ดที่จังหวัดนครราชสีมา ครั้งสุดท้ายครับไปขอแก้มือนะครับชนะคะแนนกุมารเงินเกียรติสมบูรณ์นะครับเมื่อวันที่สิบเจ็ดพฤษภาคมสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ดที่จังหวัดขอนแก่นครับ มาดูทางด้านคู่ชกนะครับฝ่ายน้ำเงินนะครับคู่ปรับเก่าครับเคยผัดแพ้ผัดชนะกันมาครับก็เป็นทางด้านกุมารเงินลูกมะขามหวานครับเป็นมวยประเภทจังหวะฝีมือครบเครื่องครับอาวุธหนักหน่วงรุนแรงครับเตะขาต่อยหมัดนะครับโดยเฉพาะศอกนี่ถือว่าคมนะครับอันตรายครับโดนนี่ มีโอกาสนับน็อกได้เลยนะครับวงในนี่นะครับไล่แขนขวางหน้าคำแทงปั้มตีเหนียวแน่นแข็งแรงครับการยืนระยะไปปลายนี่ดูว่าการยืดหยุ่นนี่ดีนะครับทางด้านฝ่ายน้ำเงินกุมารเงินนะครับจังหวะฝีมือดีครับ ไอ คิว สมองมวยดีพริ้วโต้ดีครับดักสัตว์แข้งแทงเข่านะครับมีหมัดฮุกนะครับคอยรบกวนสกัดการเดินของคู่ต่อสู้ครับแข้งขวานี่ถือว่าเตะได้หนักหน่วงรุนแรงนะครับหมัดขวาศอกขวาอันตรายทุกลูกทุกเม็ดนะครับอาวุธแรงอาวุธหนักครับวงในได้แขนปั้มตีเหนียวแน่นแข็งแรง ไอ คิว สมองมวยนี่ดีกว่าทางด้านคู่ชกแน่นอนครับแต่ว่าสภาพแวดล้อมหน้าเสือตัวเงินนี่ดูว่าเป็นรองคู่ต่อสู้ครับสามฟอร์มหลังมีแพ้คะแนนเพชรดำสอสง่าการช่างเมื่อวันที่หนึ่งมีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ที่จังหวัดนครราชสีมาชนะคะแนนสอนชัยสอยิ่งเจริญการช่างวันที่ หก เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ที่จังหวัดนครราชสีมาครั้งสุดท้ายไปแพ้คะแนนให้กับสอนชัยสอยิ่งเจริญการช่างเมื่อวันที่ สิบเจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ที่จังหวัดขอนแก่นครับ มาดูมวยคู่ที่สามนะครับของการถ่ายทอดสดศึกมวยไทยเจ็ดสีนะครับซึ่งถือว่าเป็นรองคู่เอกนะครับของการถ่ายทอดสดเป็นการพบกันระหว่างทางด้านฝ่ายแดงก็เป็นทางด้านสึนามิจอชัยวัฒน์นะครับถือว่าหายจากจอตู้ไปนานพอสมควรครับ พบทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับก็เป็นทางด้านวินัยเล็กพอรังสรรค์นะครับหรือว่าวินัยเล็กป๋องไฟฟ้าตัวเดียวกันครับคู่นี้จะต่อยกันที่พิกัดหนึ่งร้อยสี่สิบปอนด์เป็นรองคู่เอกศึกมวยไทยเจ็ดสีครับ มาดูมวยคู่ที่สามนะครับของการถ่ายทอดสดศึกมวยไทยเจ็ดสีนะครับซึ่งถือว่าเป็นรองคู่เอกนะครับของการถ่ายทอดสดนะครับมาดูแดงก่อนเลยครับแดงก็เป็นทางด้านสึนามิจอชัยวัฒน์นะครับถือว่าหายจากจอตู้ไปนานพอสมควรครับเป็นมวยประเภทนะครับเดินหน้าท้าชนครับเป็นมวยเข่าเตะต่อยแรงครับเดินปั้มตีเหนียวแน่นแข็งแรง วงในไล่แขนปั้มรัดมัดตีเหนียวแน่นแข็งแรงนะครับ ไปปลายนะครับดูว่าน่าจะดีกว่าครับเข่าเจอเข่านะครับคู่นี้ครับ ไอ คิว สมองมวยนี่ดูไม่ดูว่าไม่เท่าไหร่นะครับฝีมือมวยอาวุธมวยนี่ดูว่าครบเครื่องนะครับรุนแรงแต่ว่าสมองมวยน้อยไปนิดนะครับวงในนี่ปั้มรัดมัดตีเหนียวแน่นแข็งแกร่งแข็งแรงนะครับถ้าต้นๆนะครับไม่โดนหมัดโดนศอกนะครับหล่นก่อนนะครับ ถือว่าปลายๆนี่น่าจะยืนระยะได้ดีกว่ามั่นคงกว่าครับกลับมาเที่ยวนี้นี่ถือว่า เวทใหญ่ขึ้นมาเยอะเลยนะครับมาต่อยหนึ่งร้อยสี่สิบปอนด์เลยนะครับสำหรับแดงสึนามิครับ สามฟอร์มหลังมีแพ้คะแนนเสมาเพชรสชวริตเมื่อวันที่สิบห้ามีนาคมสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ดที่จังหวัดเชียงราย แพ้คะแนนก้องสยามตอพิทักษ์ชัยเมื่อวันที่หกเมษายนสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ดที่จังหวัดนครราชสีมาครั้งสุดท้ายครับไปชนะคะแนนก้องสยามตอพิทักษ์พิทักษ์ชัยแก้มือสำเร็จครับเมื่อวันที่สี่พฤษภาคมสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ดที่จังหวัดนครราชสีมา มาดูทางด้านคู่ชกนะครับฝ่ายน้ำเงินนะครับก็เป็นทางด้านวินัยเล็กป๋องไฟฟ้านะครับหรือว่าวินัยเล็กพอรังสรรค์ตัวเดียวกันครับ เป็นมวยประเภทนะครับจังหวะฝีมือครับต้นๆในฝีมือดีนะครับครบเครื่อง เชิงชกฉลาดครับ ไอ คิว สมองมวยเหลี่ยมมวยนี่ถือว่าใช้ได้เลยนะครับวงในนี่ ไล่แขนนะครับปั้มรัดมัดตีเหนียวแน่นนะครับแข็งแรงแต่ผมดูว่า มาโชว์ไว้ไฟที่แล้วนี่ดูว่าไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าประเภทเจอมวยเข่านะครับอย่างคู่ชกนี่ผมว่าดูว่าไปปลายนี่น่าจะยืนระยะไม่ค่อยมั่นคงเท่าไหร่นะครับแต่ว่าต้นๆนี่ฝีมือจัดจ้านครับครบเครื่องหนักแรงครับดักแทงแรงขวางหน้าปั้มตีมัดศอกคมครับทุกลูกครับถือว่าอาวุธอันตรายครับต้นๆนะครับแต่ว่าปลายๆนะครับ พอไล่แขนนะครับเข้าวงในนี่ดูว่าน่าจะเสียเปรียบทางด้านคู่ชกครับดูเกมการชกประกอบครับสามฟอร์มหลังมีแพ้คะแนนเอกฤทธิ์มกรุงเทพธนบุรีเมื่อวันที่สิบหกมีนาคมสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ดที่ช่องเจ็ดสีชนะคะแนนอภิสิทธิ์เคทียิมเมื่อวันที่ยี่สิบสี่มีนาคมสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ดที่จังหวัดมหาสารคามครั้งสุดท้ายครับไปชนะ ที เค โอ ยอดเหล็กเพชรอแสงทวีเมื่อวันที่หกมิถุนายนสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ดที่จังหวัดร้อยเอ็ดครับ มาดูมวยคู่ที่สี่นะครับซึ่งถือว่า เป็นคู่เอกนะครับของการถ่ายทอดสดนะครับศึกมวยไทยเจ็ดสีครับเป็นการป้องกันแชมป์มวยไทยรุ่นซุปเปอร์เวนเตอร์เวทนะครับของสนามมวยช่องเจ็ดสีครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านฝ่ายแดงนะครับก็เป็นโชคซากามินะครับพบทางด้านฝ่ายน้ำเงินก็เป็นทางด้านนพกิจกกัมปนาทนะครับคู่นี้ครับฝ่ายแดงโชคซากามิเป็นแชมป์นะครับฝ่ายน้ำเงินนพกิจกกัมปนาทมาชิงแชมป์ครับ คู่นี้เคยต่อยกันมาสามครั้งนะครับฝ่ายแดงโชคซากามิชนะสองครั้งครับฝ่ายน้ำเงินนพกิจกกัมปนาทชนะมาหนึ่งครั้งครับคู่นี้จะต่อยกันที่พิกัดหนึ่งร้อยสี่สิบแปดปอนด์ครับเป็นคู่เอกนะครับนำรายการศึกมวยไทยเจ็ดสีครับ มาดูมวยคู่ที่สี่นะครับซึ่งถือว่าเป็นคู่เอกนะครับของการถ่ายทอดสดศึกมวยไทยเจ็ดสีครับเป็นการป้องกันแชมป์นะครับมวยไทยรุ่นซุปเปอร์เวนเทอร์เวทนะครับของสนามมวยช่องเจ็ดสีครับมาดูแดงก่อนเลยครับ ทางด้านฝ่ายแดงครับก็เป็นโชคซากามินะครับเป็นมวยซ้ายครับจังหวะฝีมือครบเครื่องครับเตะซ้ายต่อยซ้ายครับอาวุธหนักหน่วงรุนแรงครับโดยเฉพาะหมัดครับต่อยได้หนักหน่วงรุนแรงครับต้นๆนี่ลุ้นนับน็อกได้เลยครับหมัดซ้ายศอกซ้ายครับดักเตะดักแทงครับจังหวะฝีมือดีพริ้วโต้ดีครับอาวุธหนักแรงวงในขวางหน้าค้ำแทงปล้ำตีเหนียวแน่นแข็งแกร่งแข็งแรงนะครับแต่ว่าการยืนระยะท้ายๆนี่ยังดูว่าเป็นรองคู่ต่อสู้นะครับเคยเอาชนะคะแนนมาสองครั้งนะครับต่อยกันมาสามครั้งครับคู่นี้นะครับโชคซากามินี่เป็นแชมป์นะครับรุ่นหนึ่งร้อยสี่สิบแปดปอนด์ครับรุ่นซุปเปอร์เวนเทอร์เวทของสนามมวยช่องเจ็ดสีอยู่นะครับสามฟอร์มหลังมีชนะคะแนนนพกิจกกัมปนาทเมื่อวันที่หนึ่งกันยายนสองพันห้าร้อยห้าสิบหกที่ช่องเจ็ดสี ชนะคะแนนนพกิจกกัมปนาทเมื่อวันที่สามสิบมีนาคมสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ดที่ช่องเจ็ดสี ครั้งสุดท้ายครับ นพกิจขอแก้มือนะครับไปแพ้คะแนนให้นพกิจกกัมปนาทเมื่อวันที่สามสิบเมษายนสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ดนะครับที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีครับ มาดูทางด้านคู่ชกนะครับฝ่ายน้ำเงินนะครับมาขอชิงแชมป์นะครับก็เป็นทางด้านนพกิจกกัมปนาทนะครับเป็นมวยทางเดียวกันนะครับเป็นมวยซ้ายครับเตะซ้ายต่อยซ้ายศอกซ้ายครับ อาวุธหนักหน่วงรุนแรงครับ ไอ คิว สมองมวยดีครับจังหวะฝีมือพริ้วโต้ดีครับดักเตะดักแทงครับเตะซ้ายต่อยซ้ายศอกซ้ายครับอันตรายครับหนักหน่วงรุนแรงครับคู่นี้อยู่ที่จังหวะครับใครโดนมีโอกาสหล่นครับลงเป วงในครับได้แขนขวางหน้าค้ำแทงครับปล้ำตีเหนียวแน่นแข็งแกร่งแข็งแรงครับการยืนระยะท้ายนี่ดูว่าน่าจะมั่นคงกว่านะครับแต่ว่าต้นๆนี่จังหวะฝีมือนี่ดูว่ายังเป็นรองคู่ต่อสู้นะครับสามฟอร์มหลังมีแพ้คะแนนโชคซากามิเมื่อวันที่สามสิบมีนาคมสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ดที่ช่องเจ็ดสี เสมอเกรียงไกรต่อศิราชัยเมื่อวันที่ห้าเมษายนสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ดที่จังหวัดระยอง ครั้งสุดท้ายก็ไปชนะคะแนนโชคซากามิเมื่อวันที่สามสิบเมษายนสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ดที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีครับ